ดีไซน์เขาคือสะดุดตามาก พิมพ์ซื้อมาเองนะคะ ไม่มีสปอนเซอร์ รู้สึกปวดร้าวเลยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่วงของพิมช้อปปิ้งพิมรีวิวนะคะ คลิปในวันนี้นะคะ พิมจะมารีวิวอะไรนะคะ มีใครทายถูกไหมเอ่ย ถ้าใครนะคะติดตามเพจของพิมนะคะ ก็จะเห็นว่าช่วงนี้นะคะ พิมโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนะคะ ซึ่งพิมเนี่ยมีปัญหาอยู่นะคะ ก็คือพิมนั่งทำงานนานๆใช่ไหมวันหนึ่งเนี่ยหลายชั่วโมงมากๆเลยนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องปวดช่วงคอไหล่ที่สำคัญเลยคือเมื่อยก้นนะคะ แล้วก็ตรงหลังล่างอะค่ะ ช่วงบริเวณหลังล่างเนี่ยรู้สึกบางทีแบบรู้สึกปวดร้าวเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนกันไหมแต่พิมสังเกตดูเนี่ยพิมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเรานั่งทำงานนานๆด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เก้าอี้ที่นั่งทำงานนะคะ รู้สึกว่ามันไม่ได้รองรับสรีระของเรานะคะพิมก็เลยหาข้อมูลเยอะมากเลยนะ แล้วก็ไปเลือกนะคะ หาดูว่าเก้าอี้อันไหนคือเก้าอี้ที่แบบว่าจะตอบโจทย์ที่พิมมีปัญหาอยู่นะคะ พิมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆนะเคยเห็นเก้าอี้ที่พิมนั่งอยู่ไหมนะคะ แต่ว่าดีไซน์เขาคือสะดุดตามากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าดีไซน์มันเก๋ไก๋ยังไงนะคะ พิมบอกก่อนนะว่าเก้าอี้ตัวนี้พิมซื้อมาเองนะคะ ไม่มีสปอนเซอร์ ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ พิมเนี่ยซื้อมาเพราะว่าพิมคิดว่าใน1วันนะคะพิมใช้ชีวิตอยู่บนเก้าอี้ทำงานอะคือแบบแทบจะเต็มวันเนาะก็คือนั่งทำงานตั้งแต่เช้ามีพักกลางวันแป๊บนึงนะอาจจะลุกไปเข้าห้องน้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็กลับมานั่งบนเก้าอี้ตัวนี้นะคะ ก็คือใช้ชีวิตทำงานเนี่ยอยู่บนเก้าอี้นานมากๆนะคะ พิมก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเอาเก้าอี้ตัวนี้นะคะ มานั่งทำงาน เหมือนเราจะฝากสุขภาพนะคะ ไว้กับเก้าอี้ พิมก็เลยคิดว่าเราต้องลงทุนนะพิมก็เลยซื้อเก้าอี้ตัวนี้มา แล้วพอนั่งมาสักพักนึงเนี่ย พิมรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมาก ก็เลยเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันในคลิปนี้นะคะเผื่อใครนะคะที่มีปัญหาเหมือนพิมถ้าใครนะที่เป็นแบบออฟฟิศซินโดรมเนี่ยจะรู้เลยว่าโอ๊ยมันทรมานร่างกายมาก ถึงแม้ว่าเราจะแบบเลิกงานแล้วนะ แต่ว่าอาการปวดหลังล่าง ร้าวหลัง ปวดก้น ปวดน่อง หรือว่าปวดไหล่ ปวดคอ บางคนน่ะลามไปถึงปวดหัว ลามไปถึงปวดหัว ปวดหัว ปวดหัว ปวดท้ายทอย คือมันปวดแล้วมันก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะ มันจะทำให้เรารำคาญ แล้วก็ทรมานด้วยนะคะ แล้วถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันจะเรื้อรังนะคะพูดมาซะยาวเหยียดนะคะ อันนี้คือมันออกมาจาก inner พิมเลยนะว่าพิมมีปัญหาปวดหลังมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ปวดหลังลามไปถึงหลังล่าง แล้วก็ลามไปถึงก้นเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟังก์ชันของเก้าอี้ตัวนี้นะคะ ที่พิมพ์แบบอยากจะมา present มากเลยว่ามันดีอ่ะมันตอบโจทย์พิมพ์เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเนาะว่าเก้าอี้ตัวนี้มันเป็นยังไง เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เดี๋ยวจะลุกให้ดูค่ะ เขาบอกว่าเก้าอี้ตัวนี้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพิมพ์จะขึ้นชื่อยี่ห้อกับชื่อรุ่นไว้ให้แล้วกันเนาะเพราะพิมพ์ก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ พิมพ์ให้ดูนะคะว่าเก้าอี้ตัวนี้นะคะ มันหน้าตาไม่เหมือนเก้าอี้ธรรมดาทั่วไปยังไงนะคะ ที่เห็นเลยนะคะก็คือตัวเบาะนะคะ เบาะเขาแยกเป็น2ชิ้นเนี่ยนะคะ เบาะจะแยกเป็น2ชิ้น แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นที่เหมือนรองรับตรงช่วงหลังของเรานะคะ แล้วตรงนี้เป็นคอ ตรงนี้เป็นแขน แต่ที่อยากจะให้ดูเลยคือเบาะค่ะ เบาะเขาแยกเป็น2ชิ้นตรงนี้มันลงน้ำหนักแล้วมันก็เดี๋ยวพิมพ์กดให้ดูนะคะ เบาะตรงนี้เขาจะกดลงได้นะคะ คือว่าเขาจะรองรับก้นของเรา แล้วก็รองรับการลงน้ำหนัก นี่นะคะ นี่นะ เบาะเขาไม่เหมือนเก้าอี้ทั่วไป เพราะว่าถ้าเก้าอี้ทั่วไปเนี่ยมันจะเป็น เบาะแผ่นเดียวใช่ไหมคะ เวลาเรานั่งอะแรงกดมันจะแบบว่าเป็นแรงกดที่อยู่ในจุดจุดเดียว เราก็จะรู้สึกว่าเมื่อยก้นแล้วก็ปวดกระดูกก้นกบเนาะ แต่พอเบาะมันเป็น2ชิ้นแบบนี้มันมีการกระจายแรงกดทับ มันจะทำให้เราแบบว่านั่งนานๆก็ไม่เมื่อยก้น แล้วก็เราจะไม่ปวดกระดูกก้นกบ อันนี้คือสิ่งที่เขาโฆษณามานะคะ ซึ่งพิมก็ลองมานั่งนานๆนั่งแบบนั่งเหมือนเรานั่งทำงานปกติพิมก็รู้สึกว่ามันจริง เพราะว่า เราแบบว่าไม่ว่าเราจะแบบลงน้ำหนักตรงไหนอ่ะมันก็คือมันไม่ได้ไปกดที่จุดจุดเดียว เหมือนมันมีการกระจายแรงจริงๆ อันนี้คือที่สัมผัสมากับตัวเองนะคะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะ ตอนแรกเลยอ่ะไปเห็นภาพที่มันมีเบาะสองชิ้นแบบเนี้ย เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะลงน้ำหนักข้างไหนดี เราจะนั่งถูกไหมอะไรเงี้ย แต่พอนั่งครั้งแรกรู้สึกแปลกๆ แต่พอนั่งสักพักหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจริงค่ะ มันกระจายแรงจริงๆ จากเดิมที่พิมรู้สึกว่าพิมปวดหลังล่างร้าว แล้วก็ปวดตรงกระดูกก้นเนี่ยหายเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะคะ ว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างเนาะที่อยากจะบอกอยากจะแชร์มากเลย เพราะว่าเหมือนว่าอาการที่พิมปวดเมื่อยหายเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ฟังก์ชันอื่นๆนะคะ ที่พิมก็ชอบเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่ซื้อมามากนะคะ อันนี้เป็นหมอนรองคอค่ะ ซึ่งมันปรับได้นะคะนี่นะคะ ปรับแบบว่าให้ขึ้นลงแบบนี้ได้ แล้วก็ปรับความสูงความต่ำได้นะคะ ซึ่งเราก็ปรับให้ถูกกับช่วงคอของเรา นี่พิมก็ปรับให้ตามความสูงของพิมแล้วนะคะ พอเลื่อนลงมานะคะ ตรงนี้ <laughs> ตอนแรกพิมพ์ขำมากนะ มันรูปร่างเหมือนปอดเลยนะ แต่อันนี้มันคือส่วนที่จะรองรับกระดูกสันหลังเรานะคะ แล้วก็ช่วงลำตัวของเรานะคะ ตรงนี้ รุ่นเก้าอี้รุ่นนี้นะคะ จะมีช่วงนี้ที่หนาหน่อย เพราะว่ามันจะกระชับโอบตรงเอวนะคะ ซึ่งพิมพ์ว่าเหมาะกับผู้หญิง พิมพ์มาชอบรุ่นนี้มาก แต่ของแฟนพิมพ์นะคะ ก็ซื้ออีกรุ่นหนึ่งมา เดี๋ยวพิมพ์จะเอามาให้ดูช่วงท้ายคลิปนะคะ ช่วงนี้เขาจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่รุ่นนี้นะคะ มันจะโอบตรงช่วงเอวนะคะ แล้วก็ประคองเหมือนช่วงล่างของหลังด้วย และตรงนี้ก็คือเหมือนรองรับช่วงกระดูกสันหลัง ซึ่งพอนั่งแล้วเนี่ยมันพอดีมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถปรับได้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์หมุนเก้าอี้ให้ดูด้านหลังอีกรอบนึง มันจะปรับจากด้านหลังนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือพิมพ์ปรับให้พอดีกับช่วงตัวของพิมพ์แล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะคือช่วงเท้าแขนนะคะ เท้าแขนตรงนี้ก็สามารถปรับขึ้นลงได้นะคะโดยการกดปุ่มตรงนี้นะคะ เราก็กดปุ่มนะคะ นี่ลง นี่ขึ้นนะคะ เราก็เวลาเรานั่งเราก็สามารถปรับให้พอดีกับความสูงของช่วงแขนช่วงข้อศอกเราได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของเก้าอี้กันนะคะเดี๋ยวพิมพ์ชี้ให้ดูพิมพ์ขอไม่ปรับนะคะ เพราะว่าอันนี้คือพิมพ์ปรับให้เท่ากับสรีระร่างกายของพิมพ์แล้วนะคะ ช่วงคอตรงนี้คือหมุนตรงนี้นะคะ ก็คือเลื่อนขึ้นสูงต่ำได้นะคะ แล้วก็หมุน เหมือนเป็นน็อตนะคะ คือโครงสร้างค่อนข้างแข็งแรงนะ แล้วก็หมุนเป็นน็อตแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ อันนี้บางคนงงว่าอันนี้คืออะไรนะคะ อันนี้ทีแรกพิมพ์ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ พิมพ์ก็เอ๊ะมันคืออะไรไม่เข้าใจ แต่พอรู้แล้วนะ รู้สึกดีมากเลย อันนี้คือที่แขวนเสื้อสูทค่ะ แล้วก็เสื้อสูทมาแขวนนะคะ มันก็จะแบบอยู่เป็นทรงไม่ยับเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถัดมาด้านล่างนะคะ ตรงนี้จะเห็นว่ามันจะมีเหมือนเป็นน็อตเหมือนกันนะคะสองด้าน สองด้านตรงนี้ก็คือตัวประคองหลังสีส้มตรงนี้นะคะ อันนี้เราก็หมุนแล้วเราก็เลื่อนเข้าเลื่อนออก จะเอียงซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ พิมพ์ขอไม่หมุนให้ดูเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ตรงกับตัวพิมพ์นะคะ ซึ่งพิมพ์ปรับไว้แล้วนะคะ ก็เลื่อนได้ทางด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ก็คือเลื่อนได้ทั้ง2ชิ้นเลยค่ะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ตรงนี้เขาจะมีกล่องเก็บเครื่องมืออยู่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่เราจะปรับนะคะ เลื่อนเขาเรียกว่าเลื่อนเบาะนั่งนะคะ กับพนักพิงเนี่ยให้ไกลใกล้จากกันอย่างเงี้ยค่ะ เลื่อนได้เผื่อบางคนแบบว่าตัว ช่วงน่องยาวหรือว่าตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็ปรับเข้าออกได้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ด้านล่างตรงนี้ นี่เราจะเห็นด้านล่างตรงนี้ ด้านล่างตรงนี้คือตัวล็อกปรับเอนค่ะเก้าอี้ตัวนี้ปรับเอนได้นะคะ เดี๋ยวพิมจะทำให้ดูอีกทีนึง แล้วก็ถัดมาตรงนี้ นี่นะคะ กลมๆตรงนี้นะคะ อันนี้คือปรับความฝืดในการเอนค่ะ ถ้าอยากให้เอนแบบว่ามีความฝืดนิดนึง มีความหนืดนิดนึงนะคะ ก็ปรับได้ คล้ายๆอุปกรณ์ออกกำลังกายเนาะ ที่เวลาเราแบบอยากจะปรับให้มันมีความหนืดไม่หนืดนะคะ ก็ปรับตรงนี้ค่ะ แล้วก็อีกอันนึง เห็นไหมคะ กลไกเยอะมากนะ อันนี้คือตัวปรับขึ้นลงความสูงของเก้าอี้นะคะ นี่นะคะ ปรับขึ้นลงนะคะ แล้วก็หมุนคันโยกนะคะ ในการปรับสูงต่ำขึ้นลงค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งค่ะ พิมพ์เกือบลืมไปเลยนะ เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆ อันนี้นะคะ ที่เห็นตรงนี้เราสามารถจะปรับเลื่อนตัวพนักวางแขนนะคะ ที่เท้าแขนนะคะ เราปรับเข้าออกได้นะคะ จากตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็พิมพ์พาดูเขาเรียกกลไกนะคะ ของเก้าอี้ตัวนี้ที่พิมพ์ซื้อมานะคะ เหนื่อยเลยนะ เพราะว่าเห็นเลยว่ากลไกเยอะมากนะคะ แล้วก็ปรับได้เยอะมากนะคะ ให้เข้ากับสรีระร่างกายของเรานะคะ บางคนนะคะ อาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นพลาสติกหรือเปล่า บางส่วนนะคะเป็นพลาสติกก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่พลาสติกแบบก๊องแก๊งนะมันแบบแข็งแรงเลยนะคะแล้วก็โครงสร้างหลักๆนะคะจะเห็นเลยว่าเป็นเหล็กนะคะก็คือแข็งแรงมั่นคงเลยนะคะนี่นะคะนี่จะเห็นว่าเป็นเหล็กเลยนะคะแล้วก็ อย่างพนักนะคะพนักเท้าแขนนะคะตรงนี้บางคนเห็นแบบนี้คิดว่ามันจะแข็งใช่ไหมตรงนี้นุ่มนะคะเป็นแบบว่าแข็งแรงแล้วก็นุ่มนะคะนี่เดี๋ยวกดให้ดูนี่นะคะนุ่มนะมันเป็นแบบนุ่มนะคะก็คือตรงไหนที่ต้องแข็งก็เขาก็แข็งตรงไหนที่ควรจะนุ่มเขาก็นุ่มนะคะแล้วก็พวกเบาะพวกอะไรแบบนี้เป็นแบบผ้าแบบว่าระบายอากาศนะคะเราก็จะได้ไม่ร้อนนะคะเวลาเรานั่งทำงานนานๆนะคะเขาเรียกว่ารองรับสรีระแล้วก็เอื้อให้เราทำงานได้นานๆนั่งได้นานๆโดยที่ไม่ทำลายสุขภาพเรานะเดี๋ยวพิมจะนั่งให้ดูแล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงช่วงนี้กันนะคะอย่างที่พิมบอกว่าเก้าอี้ตัวนี้พิมปรับให้พอดีกับช่วงตัวแล้วก็สรีระพิมแล้วนะคะพอนั่งปุ๊บอะทุกส่วนมันจะรองรับเลยเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะคะอย่างอันนี้คือพิมปรับให้พอดีกับความสูงของพิมแล้วพอนั่งอะขาก็จะวางที่พื้นขาไม่ลอยนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็คือแขนอะไรเงี้ยพอดีกับช่วงตัวพิมพ์ตรงนี้ก็จะรองรับหลังด้านล่างนะคะเนี่ยพอนั่งปุ๊บนี่ตรงนี้จะโอบกระชับตรงช่วงเอวเลยนะคะเนี่ยช่วงหลังด้านล่างแล้วก็เอวขึ้นมานะคะแล้วก็ตรงนี้คอ จะเห็นเลยว่าพอดีกับคอพิมพ์เลยนี่นะคะ ก็คือพิมพ์ปรับให้พอดีกับทุกอย่างแล้วตรงนี้ก็เหมือนเขาก็จะเหมือนประคองไหล่ไปด้วยเพราะว่าเราปรับให้พอดีกับช่วงตัวเราเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยก็คือเนี่ยพอเราเอนแล้วก็พิงแล้วมันโยกได้เนาะเนี่ย พอเราโยกพอเราเอนอะทุกอย่างมันก็ยังจะรองรับสรีระเราอยู่นะคะเนี่ยถึงแม้เราจะเอนเก้าอี้แล้วก็ตามเนี่ยตรงนี้มันก็ยังประคองให้อยู่ไม่ว่าจะเป็นกระดูกสันหลังหรือว่าช่วง เอวช่วงสะโพกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ก้นเนี่ยที่พิมบอกว่ามันจะเป็น2ชิ้นใช่ไหมเขาก็จะถ่ายเทกระจายน้ำหนักกันแบบทำให้ไม่ว่าเราจะนั่งท่าไหนอะทุกอย่างก็คือเก้าอี้มันจะ support ตัวเราหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นก้นจนถึงคอเลยนะคะก็คือไม่แปลกใจว่าเฮ้ยทำไมนั่งนานแล้วทำไมไม่เมื่อยแล้วก็รู้สึกอยากนั่งนานๆมันสบายอยากนอนบนเก้าอี้เลยนะคะอย่างอันนี้พอปรับเอนเราสามารถล็อกการเอนได้นะคะนี่เราก็ล็อกการเอนได้เลยเก้าอี้ก็จะเอนอยู่แบบนี้นะคะเราก็จะแบบนอนบนนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเราอยากจะปรับจากเอนเป็นตั้งนะคะเราก็ ยกคันโยกตรงนี้ขึ้นนะคะ นี่เขาก็จะค่อยๆปรับตั้งขึ้นได้เลยนะคะเนี่ย ก็พิมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ชีวิตการทำงานนะคะถ้าเรานั่งทำงานนานๆนะคะเนี่ย เราก็แบบนั่งชิลๆสบายๆเราอยากจะนั่งอย่างนี้ก็ได้เราอยากจะนั่งอย่างนี้ก็ได้หรือเราอยากจะแบบเอนนอนก็ได้มันก็แบบตอบโจทย์ชีวิตนะคะอันนี้พิมพ์แบบว่ารู้สึกว่าเป็นของที่ซื้อแล้วคุ้มอีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้พิมซื้อมา1ตัวของพิมเองนะคะ แล้วก็แฟนพิมก็ซื้อมาอีก1ตัวคนละรุ่นกัน เดี๋ยวเอามาให้ดูว่ามันต่างกันยังไง คือพอมานั่ง อันนี้เรานั่งอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ นั่งมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดี เดี๋ยวจะตั้งใจว่าจะซื้ออีกเอาไปไว้ที่ออฟฟิศเลยนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านก็จะได้นั่งสบาย แล้วก็ส่วนใหญ่ใช้เวลาอยู่ที่ออฟฟิศนานเนี่ยทั้งวันเนี่ยก็รู้สึกว่ามันดีกับร่างกายเรา ดีกับกระดูกสันหลัง ดีกับกระดูกก้นกบ ดีกับทุกอย่าง ทั้งคอทั้งอะไร คือถ้าใครเคยเป็นออฟฟิศซินโดรมเหมือนพิมพ์อะจะรู้เลยว่าแบบมันแบบทรมานนะ เคยไปกายภาพบำบัดด้วยนะ มันก็พิมคิดว่าถ้าเราดูแลตัวเองอะน่าจะดีกว่านะคะ มันก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะคะ เดี๋ยวพิมเอาอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ของแฟนมาให้ดูแล้วกัน นี่นะคะ อันนี้เป็นรุ่นของแฟนนะคะ จะเห็นว่า รูปร่างเหมือนไม่ต่างกันใช่ไหม แต่ว่าเขาต่างกันตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวพิมจะ พามาดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ รุ่นนี้ของแฟน เขาจะมีตรงนี้นะคะ เป็นเหมือนหมอนรองหลังด้วยนะคะ เป็นช่วงหลังล่างนะคะ ซึ่งอันนี้เอาออกแล้วก็ปรับได้เหมือนกันนะคะ จะมีแกนปรับอยู่ด้านหลังนะคะ อันนี้จะเอาใส่ก็ได้เอาออกก็ได้ อันนี้โดยส่วนตัวพิมพ์ลองนั่งรุ่นนี้แล้ว พิมพ์รู้สึกว่ามันเหมาะกับผู้ชายนะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะกว้าง ผู้ชายจะหลังใหญ่กว่าผู้หญิงเนาะ ในความรู้สึกพิมพ์นะ ผู้ชายอาจจะมีแผ่นหลังที่กว้างกว่า ตรงนี้เขาจะรองรับแผ่นหลังผู้ชายได้มากกว่า ของรุ่นที่พิมพ์ซื้อมาจะมีแค่2ชิ้นนี้ใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้ของรุ่นพิมพ์อ่ะมันจะหนากว่า พิมพ์รู้สึกว่าตรงนั้นน่ะมันจะโอบกระชับเอวผู้หญิง เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยมีสรีระช่วงเอวคอดแล้วก็หลังอ่ะเล็กกว่าผู้ชายนะคะ เขาก็จะรู้สึกอันนั้นน่ะของพิมพ์อ่ะมันจะประคองเลย ประคองเหมือนโอบเอวเลยเราจะนั่งแล้วรู้สึกดี แต่พอรุ่นนี้ตรงนี้เขาจะไม่หนาเท่า เพราะผู้ชายไม่ได้มีเอวคอดเนาะ ผู้ชายอาจจะหลังกว้างแผ่นหลังใหญ่ ตรงนี้เขาก็จะแบบเหมือนจะแผ่ใหญ่กว่า แล้วก็ไม่หนา เพราะว่ามันไม่ต้องมาบีบเอว ผู้ชายเอวไม่คอดนะคะ แล้วเขาก็จะมีหมอนรองหลังตรงนี้ให้นะคะ ก็ช่วยดันสรีระช่วงหลังล่างให้ แฟนพิมพ์นั่งรุ่นนี้จะรู้สึกดี แต่พอไปนั่งรุ่นพิมพ์อาจจะรู้สึกอึดอัด เพราะเขาไม่ได้เอวคอดเหมือนผู้หญิงเนาะ ในความรู้สึกพิมพ์นะคะ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัว เพราะว่าพิมพ์นั่งรุ่นนี้ก็รู้สึกไม่ดี มันใหญ่ไปนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นของแฟน เดี๋ยวพิมพ์หมุนให้ดูด้านหลังนะคะ นี่ อันนี้เป็นด้านหลัง จะเห็นว่าด้านหลังไม่เหมือนกัน ด้านหลังจะมีกลไกอันนี้เพิ่มมาอีกอันนึง ก็คือหมอนรองหลังล่างที่พิมพ์บอกนะคะ อันนี้ก็คือปรับได้นะคะ หรือว่าจะเอาออกก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนอื่นๆก็เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือปรับได้เหมือนกันเลยเอ็นอะไรได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็ปรับขึ้นลงได้ คออะไรอย่างนี้ปรับได้หมดเลยนะคะ ค่ะก็ พิมพ์หันหลังให้ดูนะคะ เห็นความแตกต่างชัดเจนไหม เห็นความแตกต่างชัดเจนเลยนะ อันนี้เหมือนแบบเป็นตัวของผู้หญิงนะคะ ส่วนนี้เป็นตัวของผู้ชายนะ พิมพ์บอกเนี่ยพิมพ์นั่งตัวนี้แล้วสบายมาก อันนี้ก็คือปรับให้เท่ากับตัวพิมพ์แล้วนะคะ อันนี้นะคะ จะเห็นว่าอันนี้แผ่นหลังกว้างมากนะคะ ที่พิมพ์บอกว่าส่วนตัวพิมพ์คิดว่ามันเหมาะกับผู้ชายนะคะ เพราะว่าแฟนพิมพ์นั่งอันนี้แล้วสบายมากนะคะ แต่พอมานั่งอันนี้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ เขาบอกว่าไม่ได้นะคะ พิมพ์เองก็เหมือนกัน พอพิมพ์มานั่งอันนี้รู้สึกว่ามันใหญ่เกินไป แต่พอนั่งอันนี้โอบกระชับแบบดีมากนะคะ ก็เราจะเห็นเลยว่ามันค่อนข้างจะแบบดูต่างกันนะคะ เนี่ยพิมพ์ก็แนะนำแล้วกัน คือพิมพ์อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบพอเจอของดีอะก็อยากจะแนะนำบอกต่อนะคะ เนี่ยพิมพ์แนะนำเลย ถ้าเป็นผู้หญิงก็แนะนำรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะขึ้นชื่อรุ่นนะ พิมพ์อะกลัวออกเสียงไม่ถูกนะคะ กลัวเรียกไม่ถูก เดี๋ยวพิมพ์จะขึ้นชื่อรุ่นแล้วก็ลิงก์ร้านที่พิมพ์ซื้อไว้ให้นะคะ บอกเลยนะว่าไม่มีสปอนเซอร์นะ อันนี้พิมพ์อะซื้อเองนะ2ตัวซื้อมาพร้อมกันนะคะ คนละตัวกับแฟน แล้วก็มันดีมากจริงนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะทิ้งลิงก์ร้านที่พิมพ์ซื้อไว้ให้นะคะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวพิมพ์ก็ขึ้นชื่อรุ่นให้เหมือนกันนะคะ เป็นคนละรุ่นกันจากร้านเดียวกันนะคะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะไอ้ตัวเนี้ยค่ะ นี่ไอ้ตัวตรงเนี้ยมันไม่ได้มีแค่สีส้มนะ ส่วนตัวพิมพ์ชอบสีส้มก็เลยซื้อสีส้มมานะคะ มันจะมีเป็นสีส้มนะคะ สีนี้ที่พิมพ์ซื้อมานะคะ แล้วก็มีสีเทานะคะ แล้วก็สีดำ สีดำก็สีดำแบบเนี้ยนะคะ พิมพ์ก็รู้สึกว่าอยากให้มันแบบเห็นชัดนะ ก็พิมพ์เลยเลือกสีส้มมา ก็สวยนะคะ ไม่ได้แบบฉูดฉาดอะไรมากนะ โดยส่วนตัวชอบเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ ก็พิมพ์มาแชร์เก้าอี้ให้ดูกันนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ หรือว่าใครที่ อยากจะแนะนำเก้าอี้ให้คนที่เรารักนะคะ หรือว่าให้ใครได้ดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะคะ พิมพ์ตั้งใจทำมากๆเลยนะ อันนี้คือแบบชอบมากแล้วก็อยากบอกต่อให้เพื่อนๆได้แบบว่าสัมผัสอะไรที่แบบรู้สึกดีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวในคลิปหน้านะคะ ในช่วงของพิมพ์ช้อปปิ้งพิมพ์รีวิวนะคะ พิมพ์จะมารีวิวของอะไรให้ดูกันอีกนะคะ เป็นของใช้หรือว่าของอะไรใดๆที่พิมพ์ซื้อมาใช้และพิมพ์ชอบนะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนๆนะคะ เจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ก็มาคอมเมนต์คุยกันได้แล้วถ้าเฮ้ยพิมพ์ใช้อันนี้แล้วแก้ปัญหาได้อย่างเงี้ย พิมพ์ก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครนะคะที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ อยากพูดคุยหรือว่าอยากแบ่งปันอะไรกันนะคะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะชอบคลิปของเรานะคะ ก็สามารถกดติดตามกด subscribe นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเลยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่จะมาอัปเดตให้ดูกันทุกสัปดาห์เลยค่ะ นอกจาก YouTube ช่องนี้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถติดตาม Little Girl Studio ในช่องทางอื่นๆได้อีกนะคะ ถ้าใครเล่น Facebook นะคะ เราก็ฝากเพจของเราไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เรามีเพจนะคะ ก็คือเพจ Bakery Homemade by Little Girl นะคะ ก็จะเป็นเพจเกี่ยวกับการทำขนมนะคะสไตล์ Homemade นะคะ ก็จะมีเคล็ดลับเบเกอรี่ต่างๆนะคะ อาจจะนอกเหนือจากใน YouTube ที่เราทำคลิปไว้ให้นะคะ ก็ไปแบ่งปันพูดคุยกันได้ในเพจนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเพจนะคะ คือเพจ Little Girl คือเด็กผู้หญิงจอมยุ่งนะคะ เพจนี้จะเป็นเพจที่พิมพ์เล่นนะคะ จะเป็นเพจที่เอาไว้พูดคุยกันเม้ามอยกันนะคะ ในทุกๆวันนะคะ แบ่งปันแชร์ประสบการณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่เราจะมาพูดคุยเม้ามอยกันได้นะคะสำหรับขาช็อปนะคะ ที่ตอนนี้นะคะ คนน่ะชอบแบบซื้อของออนไลน์กันอย่างบ้าระห่ำเลยนะคะ แบบซื้อกันอย่างเมามันนะคะ กลุ่มนี้นะคะ ชื่อกลุ่มทุกบ้านต้องมีรีวิวของดีบอกต่อนะคะ จะเป็นกลุ่มที่รวบรวมนะคะ คนที่ชอบซื้อของออนไลน์นะ มารวมตัวกันอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ก็จะมาพูดคุยเมาท์มอยกัน หรือว่าใครซื้อของอะไรดีๆมาแล้วแบบโอ๊ยมันดีมาก ฉันเก็บไว้คนเดียวไม่ไหวนะคะ ก็มารีวิวบอกต่อกันนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีสติกเกอร์ไลน์เป็นของตัวเองแล้วนะคะ ตอนนี้มีน้องแก้มนุ่มนักทำขนมนะคะ เป็นสติกเกอร์ไลน์เวอร์ชันแรกของเรานะคะ และหลังจากนี้นะคะ เราก็ยังจะมีสติกเกอร์ไลน์เป็น character ตัวการ์ตูนต่างๆนะคะ ออกมาอีกเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครนะคะชอบตัวการ์ตูนน้องแก้มนุ่มของเรานะคะ หรือว่าชอบลายเส้นตัวการ์ตูนของเรานะคะ ก็เข้าไปที่ร้านค้าสติกเกอร์ไลน์นะคะ ไปค้นหาคำว่า Little Girl Studio ได้เลยนะคะ ก็จะมี character ตัวการ์ตูนต่างๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้เลือกโหลดกันนะคะ เรานะคะหวังมากเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆนะคะจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับทุกๆผลงานนะคะ ที่เราได้ทำออกมานะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชื่นชอบทุกๆผลงานที่เราได้ทำออกมานะคะ บ๊ายบาย